หึ คือหรือบ่
ที่กองเนี่ย
ใกล้แล้ว
งามเลยธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ
น้ำมนต์ช่วยทำมาหากิน ถือ เราด้วย
<laughs> อ่ะ
เอาอย่าบังหน้าตัวเองสิกล้องหน้านั่นแหละนั่นสิ
ถือกล้องหน้า
ทำอะไร
<laughs> ช่วยกันทำมาหากิน
เห็นหมดทุกคนก็ได้
ตอนนี้ก็จะถึงแล้วบ้านภาษา
พี่จะไป
อันนี้ก็จะเอาใบตองครับไปทำของเล่นนะ
ไปอะไรนะ
ทำของเล่น
เป็นวิชาของเล่นเชิงวิทยาศาสตร์
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้หรอกว่าครูเขาจะให้ทำอะไร
โอ้ยเลย เลยบ้านภาษา
เอา
พี่ก็ว่าแล้วพี่ทำอะไร
ไปเลยแล้ว
หมด
ไม่วนไม่วนจะถอย
ใกล้จะถึงบ้านยาพาแล้ว
ใบตองนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเยอะประมาณไหนนะ เยอะไหม
เอาเยอะไหมน้ำมนต์
คิดว่าไม่ค่อยเยอะหรอก
อ่า
เห็นตั้งกล้องตั้งกล้อง ไม่ใช่ว่าภาษาบักมาเป็นต้นเลยเหรอให้
ไว้หลังรถใช่ไหม ตัดเป็นใบ
เอาไว้หลังรถอ่ะสองเท่านี่มาเลยจ้า
แล้วก็แยกออกอีกทีนึง
สองเท่ามาเลยคอยเบิ่งคอยกิดถนนเราจะสอบกับเรา
ก็ เอาเป็นใบของนั้นแล้วก็ค่อยไปแยกทีหลัง
ไม่ไปตัดต่อ
ไปตัดทองต่อ
โดน
คุณตั้งกล้องท่าแล้ว
การทำมาหากิน
ตั้งกล้องท่าแล้วภาษา
perfect
perfect มากนะคะมาถึงบ้านภาษาพุ่น
ทหารก็ยังไปเลย
บาวบิ๊กอีทหารนี่ก็ <laughs> ทหารนี่ก็ยังไม่ได้ไปบ่ทหารนี่ ทหารนี่ก็ยังไม่ไปอยู่
ไป
อืม
นี่ต่อ
เอ๊
รู้ไหมเหรอ
อืม มาจากกกอก มาจากกกอก แมน แต่กี้เห็นอยู่กกอกเมื่อนี้ถึง วังเยี่ยม ทหารไหม ไปเมื่อเลิกทหารไหม
ไปอีก4 เดือน
อันอีซี่เดินบ่ยังละฮอดน่ะ
ครับ4 เดือน5 เดือน
ยังได้ไปน่ะ
ครับไปเดือนพฤศจิกา
โอ้ เออ
เดือนวันที่1
สี่พฤศจิกาทหารใหม่ ลุงเสือคือเห็นยืนอยู่หันบอก
จะย่างไปใส่ละ
เออไป ลุงเสือ มาแม่
ย่าคอยไปเก็บเห็ดมาดิ
สาย
นี่ดิ
ปลาเก็บมาสิเลยนี่
เจ้าจะไปแกงอยู่
โอ้
เบิ่งในดอกมัน
ดอกใหญ่แท้เนาะ
พะลึกพะโลวะพุ่นน่ะดอกเห็ดแม่
เฮ็ดเพิ่งคม
เอามีดตัวนั้นบ่เข้า
เอา
เดี๋ยวเอาไหม เอามีดบานนี่ไม่ได้บ่ มันบ่เข้าเอามีดตัวนั้น เออน้ำมนต์สูงเนาะ บ่มีไผสูงเด้
อะไรนะ น่าอันใบสูงๆนะสวย
พยาบกัดแก
เอาลายเอาปลายก้านนี่แบบมัน
โอ้ยใบมันเต็มอยู่แล้วใส่ได้ทางใบ
เออได้เบิดเลยนี่ใส่ได้เบิดเลย
เฮ็ดดีๆได้ใบตองอันนี้มันกรอบมันสิแตกผู้เอาตัวเทิงผู้น้ำมนต์ผู้ ตัวนั้นมันยังแก่น่ะ
แต่เออนี่ก็
บ่ตัวเทิงเออนั่นล่ะ ใบนั่นล่ะมันแก่
นี่ก็ไม่ได้บ่เพื่อก็ไม่ได้บ่
อันใด
ขออีบตองอัน ตองอันกล้วยนั่นนะ
กล้วยอันน้ำว้าน่ะบ่
เออกล้วยน้ำว้าน่ะ
เดี๋ยวบอก
ทุกคนว่าละลากเอาอยู่หิมท่า แบบกล้วยน้ำว้าน่ะ
ตองอันนั้นมันจะตก
ตัดเอาให้หมดเลยไม่ต้องเก็บไว้หรอกต้นกล้วยนะ
จังหวะ
เอาต้นกล้วยกลับบ้านด้วย
ให้กล้วยน้ำว้าน่ะ เออพอแล้วนี่
เอาเดี๋ยวลุงเสือไป
เอากล้วยน้ำว้า
อ้าวข้าเจ้าเอามาทั่วมาส่งบาดนี้ มาทางพี่มาทางพี่ฮ้อน
แม่
แม่แหละพวก
ตัว
พี่ย่าบ่เอาบ่
เออไม่เอามันไม่ได้คน
ทำนี้ละ
เรียกว่า
เดี๋ยวลุงเสือต้องไปเอาไว้อยู่
เอาเบอร์
เอาบะตองเอาบะตองกล้วยแล้วยังมันเตะอันนี้นะ
อันนี้กล้วยอย่าง
กล้วยโยนอันนี้กล้วยอันนั้นมันเตะแต่มันไม่คือกล้วยที่อันนั้นนะ
กล้วยงอกใหม่
อืม
รอ
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวสี่แยกแวะถุงดีก็เดี๋ยวจะซื้อโค้กกิน
แม่นอยู่บ่ไม่ทอนน่ะ
เอาเฮ็ดไปแกง
เพราะว่าก่อนออกกำลังกายก็ผมกินให้อร่อยก่อน
เอาเฮ็ดนี่ไปแกงมื้อแรก
ตอนนี้ผมรอขอเงินแม่อยู่เพราะว่าต้องซื้อ
ปูนลุงอยู่ข้างในปูนม่วง
เดี๋ยวให้พ่อทำที่นี่ผม
ฮะ
ม่วงดองบ่
บอกเขาเอาอันนี้เลยนี่เฮ็ด
เอาเฮ็ดบ่
เออเอาเฮ็ดไปแกง
พ่ออยู่บ่
พอ
เดี๋ยวให้พ่อทำให้เลย
บ่เอาบ่ที่เอาไป
เออไม่เอาเอาสดนี่ละเอาตัวนี้ละเอาเจ้านี่ละ
เอาวันจันทร์หน้า
เออ
เจ้าไปก็ก่อนมันก็ได้เฮ็ดปวกบ่
ไปได้
เก็บเฮ็ดปวก
ไม่ได้
เลยทำ
ขอยไปเมื่อกี้
เฮ็ดหลายบ่
ก็วันเสาร์ที่แบบ
ไปหา
มันเป็นเชื่อมเหรียญนะ
แกง
พวกอีเสียง ไม่ได้เฮ็ดเผอได้บอกกอกนะ
เฮ็ดหยังมีเพิ่นนะ
เห็ดขม
เฮ็ดพึ่งขม
น้ำมันไม่กินหรอ
เพิ่นก็บ่ได้กินนำแล้ว
อยากกินเห็ดเผาะ
ก็อยากบ่ม่วงดอง
มะม่วงดอง
มะม่วงดอง
อืม
เอาบ่เดี๋ยวป้าเอาใส่ถุงให้
ไม่รู้ เห็นเขาทำเพลงอะไรแกงเห็ดเผาะที่ไหนเขาเจ้า
น้ำมันมักกินด้วยกัน
ก็อยากกินเห็ดเผาะอะไรเผาะ
ของเปรี้ยวๆบ่มีเห็ดเพาะแล้วบ่ได้แม่นกกอก
มันกัดแล้วมันแตกเปาะไหม
มันบ่มีป่าด้วยกัน
เฮ็ดพอได้ ดีอัดเธออันนั้นปัจจัยนะอัดเธอทนาย
บ่
เอามือตัดหัว
ไปอัดเธอได้สองถุง
นอนอยู่พุ่นเลยบ่
ตัด
ซื้อข่าวได้สองถุง
พากันนอนอยู่พุ่นเลยบ่
ม่วงดองไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เออ
กินมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงมันเลย
มันก็เปรี้ยวๆหวานๆนะน้ำมัน
อ๋อ
มะม่วงเจ้านี่บ่
เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบมะนาวอร่อย
เจียวขมิ้นนี่บ่
อืม
เออ
แต่ผมกินมะม่วงมาตั้งแต่ผมอยากกินเลย
ฮะ
นั่นดิ
เออแล้วมันตื้มเดียวพ่อแล้ว
<laughs> รุ่นนี้ไปหอบทำขนมแล้ว
เออนั่นแหละรุ่น
ล้นละมั้งอันนี้นะ
อันนี้กล้วยหอมอันนี้หอมมันจะหุ่นเลย
เออ
กล้วยหอมมาแต่กกอกเลย
บ่ มาได้
เออแต่ข้าวพุ่นล่ะแต่ข้าวเพิ่นขุดออกแต่เขามา
หอมทองมันเลย
เออ
ปลูกได้กินน่ะได้เกลือน่ะ
เอาโลด
อย่าไปเฮ็ดแกง
เอาเลยจ้ะ
<laughs> เอาโลดมาสั่น
มันยังมันถือเอาโลด
ไม่กินนะ
หลานว่าเอาโลด
เออ
เบิ่งได้ยังมันถือเซอร์ได้มันมีออกได้
เออ
ดำนะ
เซอร์มันดำเลย
ยาง ใบตอง
มีออก
เอาเลยเอาขึ้นถ่ายเลย
อย่าง โอ้
ไปบัดนี้ฮะ
เอาไปยังไปไหว้ครู ลุกไปยัง
จะมาเป็นงานมันวะ
เฮ็ดงานที่ยังล่ะ โอ้ใบตอง
มันบ่ได้มันบ่กรอบโอ้มันกรอบกับไฟแล้วโดนเนาะ
หอบใบตองนี่
น่าจะปิว
อย่าได้เก็บกลมแขน
ต้องหาอะไรมาทับ
รู้สไตล์การขับรถแต่ฉันคาดว่าจะปิวอะสันวะ
พอดี
หาอะไรมาทับ
ปิวอยู่บ่ อย่าขับไว้เหรอ ที่บ่ได้นั่งกันนั่นบ่หาหยังเต็งเอา
ไม่ได้แบบว่า
เอายังเจ็บไว้
มันก็เตะนะเออ
อามิวได้สัน บ่เออ
เออบ่ผิวหรอกเออ
คุณนายนี่มาลงรถเลยนะ
เออเอาแต่เอง
เออ
มันรู้เรือ
ได้
มาลงรถลงเรือเลยตัวนี้ เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น
มีใครเนี่ยเราก็มีสามคนอยู่นั่น
นั่นน่ะดิ
มิวกับหน้าเดีย
ก็โอ
แล้วก็ค้อยตื้มเฮา
นี่ขอจบลงที่นี้นะคะ
ไปบ้านนี้
จ้า
บุก
ย่าได้เฮ็ดแขนพอดี
เออผู้เดียวเมื่อแกง
มื้อน่ะไปเฮ็ดล่างหัวอยู่พุ่นเนาะ
ฮะ
อยู่กกอกพุ่นว่า
เห็นแวบๆมาเศร้านี่ล่ะ
ก็
เออ
แม่น
ฮอดจะป้าดงเหรอ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ